สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีสิงห์และลัคนาสิงห์สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างที่ผมชี้ตรงนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ อตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้สองต่อนะครับ ในเดือนมิถุนายนคือต้นเดือนกับปลายเดือนเลยเพราะเนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของผมเนาะผมก็เลยลดให้พิเศษสองรอบเลยก็คือต้นเดือนกับปลายเดือน อ่าลดสองต่อตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า มิถุนายนวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนเป็นวันสุดท้ายอลาอดีมาถามค่าครูได้ครับก็จะราคาพิเศษลดให้สองต่อเนาะก็ติดต่อดูดวงส่วนตัวได้เลยครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาด้านของการเงินหรือภพเรือนกระดุมพระนะครับคือ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับใครยังไม่ได้ฟัง อี พี แรกย้อนกลับไปฟัง อี พี แรกได้หรือผู้ที่มีดาวการเงินสถิตในเรือนตนุจนถึงเรือนอรินะครับก็ย้อนกลับไปดู อี พี แรกนะ อี พี นี้จะเป็นการพยากรณ์ดาวการเงินสถิตในเรือนปัตตนิจนถึงเรือนวินาศนะครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจแล้วก็การพยากรณ์กันเลยครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์และลัคนาสิงห์จุดกำเนิดอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีลัคนาเช่นจุดเดียวกันครับตนุราศีสิงห์ตรงนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ คือไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวการเงินเป็นดาวพุธที่ตั้งคือราศีกันนะครับเป็นเรือนกระดุมพระกระดุมพระแปลว่าการเงินเนี่ยนะครับ คือเขาเรียกว่าโภคทรัพย์นะครับหรือทรัพย์สินเงินทองก็ได้ไม่ใช่อสังหานะอสังหาจะไปดูที่ภพพันธุนี้นะครับกระดุมพระไปสถิตในเรือนปัตตนิที่หมายถึงราศีที่เล็งเล็งไปว่าตรงข้ามกับราศีเกิดลัคนากำเนิดเป็นราศีกุมนะครับราศีกุมเป็นเรือนปัตตนิปัตตนิแปลว่าอะไรปัตตนิคือคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่กรณีคู่ผูกมัดพูดง่ายว่าเป็นการผูกมัดเซ็นสัญญากันมีสัญญาใจสัญญาได้ทุกอย่างแม้กระทั่งลมปากยังเป็นสัญญาได้เลยครับคือพูดง่ายว่าเหมือนกับคำมั่นสัญญาของแฟนน่ะเดี๋ยวฉันจะมาขอนะผู้ชายพูดเนี่ยเออนั่นแหละก็คือลมปากก็คือการผูกมัดละก็จะปะครับเออการผูกมัดมันหมายถึงอะไรก็ได้ที่มีการสัญญิงสัญญากันนะครับทีนี้พอมันเป็นคู่กรณีคู่ตรงข้ามเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วการเงินมาสถิตเรียกว่ากระดุมพระสถิตในเรือนปัตตนิแต่ไม่มีตำแหน่งนะครับดาวพุธไม่มีตำแหน่งก็หมายถึงปกติเฉยๆกลางๆนะครับกระดุมพระปัตตนิแปลว่าอะไรกระดุมพระวิ่งก็หาปัตตนิแปลว่าคือมันจะมีคำพยากรณ์สองแบบอันนี้ไม่ได้หมายถึงจากการเรียนการศึกษามานะครับแต่เป็นการสำรวจจากการดูดวงส่วนตัวส่วนใหญ่กันเนี่ยจะแบ่งออกเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี้ยจะมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นลักษณะนี้คือ จะต้องเอาเงินเนี่ยไปเปย์คู่ อ่าไปหมายถึงว่าไปเลี้ยงดูปูเสื่อคู่อะครับเออหมายว่าฉันเสียตังค์อะเออแล้วแล้วอ่าคอยช่วยเหลือสนับสนุนคู่อะนะครับแต่ส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับส่วนใหญ่นะครับจะได้เงินจากคู่มากกว่าเออเป็นแบบนี้นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่ากระดุมพระไปลอยอยู่ในเรือนปัตตานีแปลว่าเงินมันไปลอยอยู่ในคู่ละแล้วลาภะเจ้าเรือนเดียวกันเนี่ยมันไปลอยอยู่ในเรือนปัตตานีลาภะปัตตานีก็แปลว่า คนที่มีดาวพุธอยู่ในราศีกุมเนี่ยก็จะได้โชคลาภหมายถึงคุณเนี่ยได้คู่เป็นลาภไม่พอคุณยังได้เงินด้วยได้คู่ได้คู่เป็นหมายถึงว่าผลิตเงินให้เราได้ด้วยเออหรือเรียกว่าเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ให้เราได้นะครับก็ถือว่าได้เงินจากคู่นั่นแหละโดนคู่เปย์แต่คนสิงห์มีอย่างหนึ่งนะถ้าเป็นราศีนะอาจจะมีอีโก้เยอะแบบไม่อ่ะฉันไม่อยากให้ใครมาเลี้ยงฉันฉันจะเลี้ยงด้วยลำแข้งตัวเองเอาเป็นว่าเรื่องความรักกับเรื่องการเงินแยกกันให้ออกเนาะอย่าเอามาปนกันบางคือคุณไม่จำเป็นต้องปฏิเสธคนรวยนะครับถ้าคุณรักเขาเขารักคุณคือเขารวยก็เรื่องของเขา ถูกปะแต่ว่าเราก็หากินของเราไปไม่คือมันมันมันก็อยู่บนความ ลำแข้งของเราความเหนื่อยยากของเราแล้วก็กินของเราเราก็ไม่ต้องไปสนอะไรแค่นั้นแต่เราอย่าไปปฏิเสธความรักอะไรที่มันดีเลยดีกว่าเนาะอย่าไปมีอีโก้อย่างหนึ่งขวางอีกอย่างหนึ่งมันมันก็ไม่เหมาะนะนะดังนั้นเนี่ย ก็เอาเป็นว่าแยกกันให้ออกเงินส่วนเงินความรักส่วนความรักเอาอะไรเป็นที่ตั้งเลือกอะไรเป็นที่ตั้งถ้าเลือกความรักเป็นที่ตั้งก็ไม่ต้องสนใจว่าเขาจะรวยหรือไม่รวย เขารวยก็เรื่องของเขาเนาะแต่ว่าถ้าเผื่อคุณเอาเงินไปที่ตั้งโอเคคุณก็เลือกคนรวยก็ได้นะครับคนราศีสิงห์ยังไม่เท่ากับคนลัคนาสิงห์เพราะคนราศีสิงห์เนี่ยดาวอาทิตย์ในบางคนในบางดวงเนี่ยไปอ่อนกำลังก็ได้แต่คนราศีสิงห์คืออาทิตย์เด่นทันทีอีโก้เยอะเต็มที่เลยคือบางทีอาจจะแบบไม่ไม่ไม่ชอบให้ใครมาเปย์เดี๋ยวฉันจะเลี้ยงหาตัวฉันเองได้อะไรแบบเนี้ยก็โอเคต่างคนต่างอยู่แยกกระเป๋ากันไปแต่ว่ารักกันก็จบไงมันคนละเรื่องนะครับอย่ามาปนกันเนาะอ่ะทีนี้ ก็ถือว่าได้เงินจากคู่ก็ดีเป็นเรื่องของคือนอกจากคู่นี่หมายถึงคู่กรณีหุ้นส่วนได้ด้วยนะเออคือลาภาปัตตนีกับกนุภาปัตตนีคือมีหุ้นส่วนแล้วจะทำให้รวยทั้งนี้ทั้งนั้นบอกตั้งแต่จุดแรกเพราะคลิปที่แล้วลืมบอกไปคืออย่างนี้ครับ ไปดูพื้นดวงชะตากำเนิดของเราด้วยนะตั้งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดเนี่ยแล้วมันจะได้ชาร์ตออกมาเป็นราศีจักรเนี่ยให้เราดูดาวทั้งหมดในดวงชะตาเนี่ยแล้วพอดาวสมมติดาวพุธไปอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราดูด้วยว่ามีดาวอะไรอยู่ในราศีกุมกับราศีสิงห์หรือเปล่าถ้าเป็นดาวคู่ เอ่อดาวสุภเคราะห์คู่กันเนี่ยดาวพุธใช่ไหมพุธคู่กับอีกดาวหนึ่งที่เป็นดาวสุภเคราะห์เนี่ยจะหมายถึงได้ง่ายถ้าดาวพุธกุมกับดาวบาปเคราะห์แปลว่าได้ยากถ้าดาวพุธกุมกับดาวคู่มิตรแปลว่าคุณจะมีเพื่อนมีการลงทุนชวนกันไปหาตังค์ make money ก็คือแบ่งสรรปันส่วนกันดีแต่ถ้าใครมีดาวคู่ศัตรูอันเนี้ยพอไปรวมหุ้นกันเมื่อไหร่ก็แตกคอกันทันทีแตกกันเพราะความการเงินนี่แหละมันไม่เข้าใครออกใครในเรื่องเงินทองเนี่ยนะครับคือ เขาเรียกว่า ตอนลำบากขนมปังชิ้นเดียวแบ่งกันได้แต่พอเรื่องเงินเรื่องทองแม้แต่บาทเดียวก็กระเด็นออกจากตัวฉันไม่ได้นะครับมันแบ่งกันไม่ได้เลยดังนั้นเนี่ยก็ต้องระวังตรงจุดนี้นะครับดังนั้นเมื่อมีดาวคู่แตกหักแตกคอกันหรือแบบ อ่าเป็นเป็นดาวคู่ศัตรูอย่างเงี้ยมันก็คือศัตรูนั่นแหละมันก็จะมีปัญหากันแรกๆอาจจะดีครับหาเงินมาดีจนเรารู้สึกว่าดีเกินไปอยากแยกตัวละหรือดีเกินไปจนมีคนโกงละอ่ะอยากได้ มากโลภก็ไปฉ้อโกงอีกคนหนึ่งมาอ่ะสุดท้ายก็มีปัญหากันฟ้องร้องคดีความกันอะไรเงี้ยมันก็มีกันก็ก็อย่าดีกว่าเนาะคือพูดง่ายว่าอย่าไปมีหุ้นส่วนดีกว่าไอ้คนมีดาวคู่ศัตรูเนี่ยครับมันไม่เหมาะเลยนะครับอ่ะทีนี้ต่อไปดาวกระดุมพระไปสถิตในเรือนมรณะอันนี้ต้องระวังได้ตำแหน่งประและนิดด้วยอีกต่างหากประกับนิดเนี่ยแปลว่าอ่อนกำลังแปลว่าไม่เข้มแข็งกระดุมพระไปเรือนมรณะก็เรียกว่ากระดุมพระสถิตเรือนมรณะได้ตำแหน่งประและนิดนะครับ กระดุมพระเนี่ยแปลว่าเงินพอมันไปตกเรือนมรณะเอาเอาเรื่องข้อดีไว้ก่อนเดี๋ยวจะว่ามีแต่เรื่องเสียกระดุมพระมรณะแปลว่าคุณจะได้มรดกนะครับมีเกณฑ์ได้ได้การสืบทอดสืบต่อก็ได้นะไม่ใช่มรดกอย่างเดียวนะมีมรดกมีสืบทอดสืบต่อนะครับต้องไปดูลาภะนิดหนึ่งถ้าลาภะเออโอเคคนสิงห์เนี่ยถ้าไปตกมรณะมีเกณฑ์ได้มรดกได้เลยเพราะว่าลาภะกับกระดุมพระมันเชื่อมเรือนกันนะครับและไปอยู่ในเรือนมรณะแปลว่าการสืบทอดดังนั้นก็จะหมายถึงการสืบทอดแต่บางคนเนี่ยได้มามรดกมาแล้วปุ๊บ อาจารย์ตอนว่าอาจารย์ไม่มีมรดกเพราะอะไรไหม ตามจริงมีแต่เขาอะเสียออกไปเพราะว่าอย่างเช่นเขาอาจจะมีหนี้มีสินแล้วเอาบ้านเนี่ยเอาที่ดินเนี่ยไปค้ำไปจำนองสุดท้ายจ่ายเงินไม่ทันบ้านมันก็ปลิวไป เป็นของคนอื่นไปไอ้ตัวเราก็ชวดก็เลยไม่เป็นกลายเป็นไม่มีคนได้คือเป็นคนที่ไม่ได้อสังหาไม่ได้มรดกแต่ตามจริงมันได้ต้องเรียกว่าได้ไม่ใช่เรียกว่าไม่ได้เรียกว่าได้แต่มันตอนนี้มันไม่อยู่แล้วนะครับอะไรทำนองนี้นะครับบางคนก็โดนโกงโดนหลอกไปบางคนก็ เอ่อพวกญาติกันนี่แหละคือมีปัญหากันเยอะแยะไปหมดเลยครับมีถามเนี่ยแบบน้ำเน่ายิ่งกว่าละครอ่ะเออพูดง่ายๆนะครับ ขอไม่พูดอะไรมากมายแล้วกันเอาเป็นว่ามันน้ำเน่ายิ่งกว่าละครนะครับแย่งกันเรื่องมรดกอะไรก็มีนะครับคืออันนี้ก็เข้าใจนะมันไม่เข้าใครออกใครหรอกเรื่องนี้นะเพราะว่าใครๆก็อยากสบายเพราะอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เราสบายมากๆเลยคือเหมือนกับว่ามันหนึ่งอ่ะความชอบธรรมที่ที่ได้มาจาก ปู่ย่าตายายมาสู่พ่อแม่แล้วมาสู่ตัวเราเขาเรียกว่าสืบทอดกันมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ได้ง่ายและโดยชอบธรรมด้วยนะครับตัวที่สองคือมันได้ง่ายมากๆอ่ะคือเหมือนกับว่าแค่ไปเซ็นรับมันก็ได้ละนะครับแต่อาจจะวิ่งวุ่นบ้างนะแต่มันถือได้ง่ายคือหมายถึงว่าโอ้โหอสังหาสมมติว่าเราได้ที่ที่หนึ่งหลักล้านอย่างเงี้ยกว่าเราจะหาเงินล้านได้อ่ะมันไม่ง่ายเลยนะกี่ปีกว่าเราจะได้ล้านหนึ่งเก็บเงินเก็บนะไม่ใช่เงินรายได้นะครับเงินเก็บเนี่ยหนึ่งล้านเนี่ยเมื่อไหร่จะได้แต่ว่าเราได้ที่ที่หนึ่งขายขายทีเดียวได้ล้านหนึ่งเลยอ่ะเออสมมติเอาเอาแค่ล้านนะเอาแค่ยกตัวอย่างว่าล้านหนึ่งนะ เออเราได้ล้านหนึ่งมาเลยง่ายๆฟรีๆเห็นไหมครับมันมันง่ายกว่ากันเยอะดังนั้นเนี่ยมรดกเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโอเคหน่อยนะครับทีนี้ด้านเสียล่ะกระดุมพระมรณะไหลออกตลอดเลยเรื่องการเงินเอาเงินเนี่ยไปไปดาวที่คือแล้วแต่มีความรู้เรื่องไหนนะครับไปดาวที่ไปเอาเอ่อซื้อทองตอนมันลงนะครับแล้วก็ไปเล่นหุ้นไปอะไรก็ได้ที่มันก่อเกิดเงินทองที่มันไปต่อยอดงอกเงยได้อย่าเก็บเป็นเงินสดเพราะถ้าเก็บเงินสดก็ไหลออกไปหมดจนแบบกบรณะนะนะตามนั้นน่ะก็คือตายเงินมันตายจากเราไปนะครับมันไหลออกไปหมดเลยไม่เหลืออะไรพูดง่ายว่ามันมันไม่เหลือให้เราเก็บแล้วนะครับทำนองนี้วิธีการแก้ก็คือ เอ่อเก็บลืมเก็บทนเก็บนานเพราะมรณะแปลว่าเนิ่นนานด้วยนะครับต่อไปกระดุมพระไปสถิตในเรือนสุภะอันเนี้ยเป็นพิธิบาทพุธเก้าแต่ก็ดีมากเอาด้านเสียก่อนคือหมายความว่าต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจาโดยเฉพาะคนสิงห์เนี่ยอีโก้เยอะคือคนราศีนะไม่ใช่ลัคนา แต่ผมผมเห็นคนราศีสิงห์บางคนพูดจาดีมากเลยนะคือมีและเป็นรุ่นใหม่ด้วยนะเป็นเป็นเจนใหม่ด้วยนะแต่เขานิสัยดีมากเลยครับคือคือเราจะไม่เหมารวมหรอกแต่ส่วนใหญ่อะเป็นคนอีโก้เยอะมันก็ต้องเตือนไว้ก่อนอะเข้าใจป่ะครับคือคนราศีสิงห์ผมไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรมากแต่คนราศีสิงห์เนี่ยครับคือต้องคือต้องระวังเพราะว่าความเป็นอีโก้ของคุณคือความเป็นผู้นำของคุณนะครับแต่จงจำไว้นะว่าคุณเป็นผู้นำแค่ในองค์กรหรือในบ้านหรือในที่ไหนก็ตามแต่ข้างนอกไม่ใช่คุณอย่าไปแบ่งอำนาจของคุณเนี่ยในที่อื่นมันไม่ได้นะครับคุณมีอำนาจในที่ตรงนั้นเท่านั้นแต่ที่อื่นไม่ใช่ที่คุณจะไปเป็นหัวหน้าคนอื่นเขาคุณไม่ได้เป็นหัวหน้าในทุกเรื่องแต่คุณเป็นแค่หัวหน้าในที่ตรงนั้นเท่านั้นเนาะอันนี้แยกแยะให้ออก หัวโขนน่ะก็น่าสวมออกด้วยนะเวลาสวมเข้าไปแล้วอะให้เอาออกด้วยคือเวลาอยู่ในที่ทำงานตัวเองเป็นหัวหน้าโอเคสวมหัวโขนได้แต่พอเวลาออกจากที่ทำงานแล้วกรุณาเป็นคนปกติธรรมดาเหมือนคนทั่วไปอย่าสวมหัวโขนตลอดเวลาเพราะมันไม่โอเคก็จะปะครับคนอื่นมองมันไม่โอเคครับคือผมเจอคนราศีสิงห์เนี่ยก็อึ้งไปหลายคนนะแต่ว่าก็ ก็เข้าใจได้แต่คือเราเราอยู่ตรงนี้เราเข้าใจแต่คนอื่นไม่เข้าอาจจะไม่เข้าใจเหมือนผมก็ได้นะเข้าใจปะครับเออโดยเฉพาะคนไม่รู้จักอ่ะไปสวมหัวโขนน่ะคุณอยู่ในที่ทำงานคุณคุณคุณสวมหัวโขนไม่ไม่มีใครว่าเพราะคุณเป็นหัวหน้าแต่ถ้าคุณออกไปข้างนอกคุณไม่ใช่หัวหน้าเขาอ่ะคุณไปสั่งไปไปพูดจาอะไรมันแบบไม่ดีอ่ะมันไม่ได้เข้าใจปะครับเออดังนั้นก็น่าสวมหัวโขนออกด้วยนะเออ สุภะเนี่ยคือพูดจาขนองปากพูดจายกตนข่มท่านเดี๋ยวเขาจะตอบกลับมาว่าข้างคางคกขึ้นวอหรอกนะครับคือต้องระมัดระวังนะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนตอบกลับหน้ามานะครับเพราะว่าสุภะเนี่ยคือผู้ที่อยู่เหนือกว่าเรานะจำไว้นะครับ คนที่ช่วยเหลือเราได้คนที่อยู่อำนาจมากกว่าเรามีทั้งวัยวุฒิและคุณวุฒินะครับคือวัยวุฒิก็ไม่ควรเพราะว่า คือคือตอบกลับได้ไม่ใช่ว่าตอบกลับไม่ได้ ถ้ามันน่าหมั่นไส้จริงๆก็ตอบกลับได้แต่ตอบกลับในลักษณะของเบาๆก็พออย่าไปเยอะนะครับเพราะว่าเขาอาจจะมีอำนาจเหนือเราด้วยนะครับคือ ทั้งวัยวุฒิและคุณวุฒิคุณวุฒิก็คือวุฒิหมายถึงเขาอาบน้ำร้อนมาก่อนเขาเป็นรุ่นพี่เขามาก่อนเราเราอาจจะเก่งกว่าเขาก็ได้แต่เขาก็มาก่อนเราอ่ะมันก็ไม่สมควรเนาะเอาเป็นว่าเราพยายามดูกาลเทศะแล้วกันว่าสมควรแตะได้มากแค่ไหนหรือควรจะต้องระมัดระวังตัวอย่าไปก้าวล่วงมากเกินไปเพราะไม่งั้นคุณจะได้โทษแน่ๆนะครับทีนี้นี่คืออภินิบาตพุทธกามันจะได้โทษแต่ถ้าเผื่อเป็นด้านดีจะหมายถึงกระดุมพระสุภาคือเงินเนี่ยมันไหลมาเทมาคือหมายถึงว่ามันไหลมาจากผู้ช่วยเหลือนั่นแหละครับผู้คนพวกหัวหน้าพวกเจ้านายพวก คนอุปถัมภ์เนี่ยแหละจะให้เงินไม่ได้หมายถึงให้ง่ายๆนะครับแต่มันคือโอกาสหมายถึงโอกาสแสดงตัวโอกาสแสดงตนโอกาสแสดงผลงานแล้วก็จะได้เงินได้ทองแต่มันต้องทำอะครับเพราะว่าอันนี้คือรูปธรรมอ่าขอโทษเป็นนามธรรมไม่ใช่รูปธรรมถ้า รูปธรรมคือลาภะนามธรรมคือสุภะสุภะนี่คือดอก ดอกดอกดอกไม้อะครับดอกไม้คือหมายถึงออกดอกแล้วโอ้ชื่นใจมันได้แค่ความสุขแต่มันไม่ได้ผลอะไรแต่ลาภะคือผลหมายถึงผลไม้อะครับเอามากินได้อันนี้กินไม่ได้ไงได้แค่ชมได้แค่ชื่นชมได้แค่ดีใจว่าอ๋อมันงอกเงยแล้วนะฉันทำแล้วมันดีนะนั่นแหละครับเนี่ยให้เรารู้แบบนี้เลยว่าสุภะคือโอกาสมันคือสิ่งที่มาลอยๆไม่ใช่ผลที่แปลว่ากำไรกำไรอยู่ตรงนี้โอเคนะแยกให้ออกนะต่อไปกัมมะคือตรงกลางเมื่อกี้บอกแล้วว่าทำแล้วมันงอกกระดุมพระกัมมะแปลง่ายมากกัมมะแปลว่างานกระดุมพระแปลว่าเงินเงินไปตกการงานก็แปลว่า make money ได้ไงเป็นคนที่ทำอะไรก็ดีก็ก็ขึ้นจะรวยก็รวยจากการงานนี่แหละครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันลาภการงานเนาะก็หมายความว่ามันมีโอกาสที่จะสร้างผลงานใหญ่ๆแล้วก็จะได้เงินมาแล้วเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปได้เรื่อยๆคือไม่เกี่ยวกับตำแหน่งหรอกแต่หมายถึงว่ามันทำผลงานออกมาได้ดีแล้วกันเงินมันมาจากการทำทุกอย่างนั่นแหละก็แปลว่าคนคนนี้ ทำไม่เสียเปล่าเสียฟรีทำแล้วมันงอกทุกอย่างมันงอกมาเลยอ่ะถือว่าดีนะเพราะผมชอบมากเลยไอ้ทำแล้วงอกเนี่ยผมไม่ได้ผมไม่ได้สนใจว่าจะต้องได้ง่าย หมายถึงไม่ต้องแบบไม่ต้องทำแล้วได้ง่ายๆเนี่ยผมไม่ผมไม่ได้เคยสนใจเลยเพราะว่าชีวิตนี้ผมไม่เคยได้แต่ผม ทำแล้วมันยังไม่ได้เลยก็มีทำได้ครึ่งหนึ่งไม่ได้ครึ่งหนึ่งวิ่งเต้นก็แล้วก็ไม่ได้บางทีวิ่งเต้นไปบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้คือเนี่ยดวงผมเป็นอย่างนี้คือเหนื่อยเหนื่อยมากคือแบบลำบากจริงๆคือแบบบางคนเนี่ยแค่หยิบแค่จับก็โอกาสมาละคนก็สนับสนุนขึ้นได้ง่ายมากเลยแค่ลงมือทำก็ได้ทันทีแต่ผมอะครับ ขึ้นเนี่ยเหมือนขึ้นบันไดโคตรเหนื่อยเลยแต่เวลาลงนะลงเหมือนลิฟต์เลยครับไม่ใช่เดินลงนะลงทีละขั้นเนี่ยไม่ใช่ลงลิฟต์ลงมาเลยครับคือตกระเนระนาดลงมามัน ตก ตกผาตกเหวอะทำนองนั้นนะครับตกเร็วมากขึ้นขึ้นทีหลังเขาแต่ตกก่อนเพื่อนเอาคุณคิดดูแล้วการเงินมันจะเหลือเหรอเออแล้วการเงินก็เสียลาภผลก็เสียเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยอืมการงานดีอยู่แต่มันต้องเหนื่อยทำอะนั่นแหละประมาณนั้นเนี่ย ดูไว้เลยว่าถ้าตัวเองเหนื่อยอ่ะหาดูคนที่เขาอ่ะลำบากกว่าตัวเองโดยเฉพาะผมเป็นต้นให้รู้ไว้เนี่ยว่าผมอ่ะทำได้บ้างไม่ได้บ้างขนาดขยันก็แล้ว เอ่อทุ่มเทก็แล้ว อะไรก็แล้วเรียนรู้ก็แล้ว มันบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้นะครับโอกาสมาก็ได้บางทีก็ไม่ได้บางทีก็มาด้วยความทุกข์ใจร้อนใจอย่างเงี้ยก็มีเยอะแยะดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าคนคนนี้ยังโชคดีนะครับ คิดซะว่ามีคนโชคร้ายกว่าคุณเยอะต่อไปกระดุมพระลาภะอันนี้ดีที่สุดใน อี พี นี้เพราะว่าการเงินเป็นลาภะแปลว่าได้ง่ายรวยง่ายคนนี้เป็นคนรวยง่ายลาภะเป็นเกษตรด้วยแปลว่ามั่นคงเป็นปึกแผ่นหมายความว่าคนคนนี้เงินทองไหลมาเทมาไม่หยุดไม่หย่อนคือรวยได้ง่าย อันนี้ไม่ต้องทายอะไรเลยคือดีหมดทุกอย่างคิดอะไรก็สมพรปรารถนาทุกอย่างทุกประการมีเงินทุกอย่างเกี่ยวเรื่องการเงินเท่านั้นนะอ่าไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นนะครับถือว่าดีมาก ต่อไปสุดท้ายกระดุมพระวินาศได้ดีจากออนไลน์ได้ดีจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศที่ออกจากถิ่นเกิดนะครับแล้วก็ข้อเสียคือกระดุมพระวินาศเนี่ยบางคนถามว่าอาจารย์มีสิทธิ์ล้มละลายได้ไหมมีครับแต่ไม่ไม่เด่นไม่เด่น คือไม่ต้องกลัวถ้าคุณลงทุนอะไรแล้วคุณไม่ได้ คือคือเหลือไว้อะถ้าคุณเหลือไว้อะยังไงก็ไม่ล้มละลายแต่ถ้าคุณไม่เหลืออันนี้เต็มตัวนะครับมีสิทธิ์จะล้มละลายได้ง่าย แต่ผมจะทายว่ามันแปลว่าเงินหมดเงินก้อนใหญ่เงินหาย เงินสูญหายเงิน มันมันมันเหมือนกับการแบบหมดหน้าตักอะไรประมาณนี้ครับหมดหน้าตักหมดก้อนเงินก้อนหมดอะไรแบบนี้เงินสูญหายอย่างเงี้ยครับแต่ไม่ได้หมายถึงล้มละลายนะ แต่ทายล้มละลายได้นะแต่ต้องดูองค์ประกอบคือดวงดาวเป็นตัวสำคัญกว่าดวงดาวจะเป็นตัวบอกล้มละลายมากกว่าเรือนภพแบบนี้นะครับก็เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งตกใจว่ากระดุมพระวินาศแล้วแปลว่าล้มละลายอย่างเดียวไม่ใช่ครับ แปลว่าหมดเงินก้อนมากกว่านะครับเงินก้อนใหญ่จะหมดไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ